เจ้าหญิงผมหอมแห่งเมืองศรีพิมาน กาลครั้งหนึ่ง ที่เมืองโบราณงดงามแห่งหนึ่ง ชื่อว่าศรีพิมาน มีเจ้าหญิงพระนามว่า เจ้าหญิงพิมแข นางเป็นหญิงสาวรูปงาม ผิวขาวละมุนดั่งกลีบบัว เสียงพูดหวานดุจน้ำผึ้งเดือนห้า แต่สิ่งที่ทำให้นางเป็นที่เลื่องลือไปทั่วแผ่นดิน คือ เรือนผมสีดำขลับ ยาวสลวย ถึงข้อเท้า มีกลิ่นหอมอ่อนๆ เหมือนดอกพิกุลผสมดอกปีบ ว่ากันว่า ใครได้กลิ่นผมของเจ้าหญิงเพียงครั้งเดียว จะหายเจ็บป่วย คลายทุกข์ในใจ เหมือนใจเบาและปลอดโปร่ง วันหนึ่ง เรื่องราวของเจ้าหญิงผมหอม แพร่ไปถึงหัวเมืองใหญ่ เจ้าเมืองฝ่ายเหนือ ฝ่ายใต้ ฝ่ายตะวันออก ฝ่ายตะวันตก ต่างพากันยกขบวนเสนามาขอแต่งงานกับเจ้าหญิง เพื่อหวังจะได้กลิ่นผมหอมไว้ในครอบครอง เจ้าเมืองฝ่ายใต้ถึงกับประกาศว่า หากข้าได้เจ้าหญิงพิมแขมาเป็นชายา ข้าจะเลิกศึก เลิกเก็บภาษี คืนความสุขแก่ประชาชน ส่วนเจ้าเมืองเหนือก็ไม่ยอมแพ้ ข้าจะสร้างปราสาททองคำให้เจ้าหญิง เจ้าเมืองทิศตะวันออก ยิ้มอย่างมั่นใจ พระราชาแห่งศรีพิมาน หากพระองค์พระราชทานเจ้าหญิงพิมแขให้ข้า ข้าจะมอบแก้วสารพัดนึกนี้ให้ศรีพิมาน ให้เมืองของท่านร่ำรวยเหลือคณานับ มีข้าวปลา อาหาร ไม้ทอง ไม้หอม ไม่รู้ขาดแคลนไปอีก10ชั่วคน เจ้าเมืองทิศตะวันตก ประกาศก้อง ข้าไม่หวังเพียงกลิ่นผมหอม แต่จะขอมอบช้างเผือกคู่ฟ้า ให้แก่ศรีพิมาน เพื่อให้เมืองนี้ยิ่งใหญ่ ไม่มีศึก ไม่มีภัยตลอดพันปี ขอเพียงเจ้าหญิงพิมแขมาเป็นพระชายาเท่านั้น พระราชาแห่งศรีพิมานฟังแล้วหนักพระทัย ทรงปรึกษากับพระอัครมเหสีและขุนนาง ตรัสว่า จะให้ยกพิมแขไปแต่งกับใครดี เลือกผิดเมืองอาจก่อสงครามใหญ่ พระมเหสีถอนใจ หากพระเส้นผมของลูกแท้ๆ ที่ทำให้บ้านเมืองวุ่นวายเช่นนี้ ข้าคงเสียใจนัก พระราชาจึงตรัสเรียกเจ้าหญิงพิมแขมาเฝ้า พิมแข ลูกจงเลือกเถิด เจ้าจะยอมอภิเษกกับผู้ใด เพื่อให้บ้านเมืองสงบสุข เจ้าหญิงพิมแข หลับตานิ่ง น้ำตาคลอ เพราะนางไม่รักใครเลยสักคน ไม่มีใจให้เจ้าเมืองใดเลย เจ้าเมืองเหนือ เจ้าเมืองใต้ เจ้าเมืองตะวันออก เจ้าเมืองตะวันตก ต่างเตรียมกองทัพ หวังมาสู่ขอเจ้าหญิง เพื่อครอบครองกลิ่นผมหอมวิเศษ แต่แล้ว หญิงชราผู้เร่ร่อนจากป่าลึก นามว่า แม่เฒ่าปริก ปรากฏกายที่พระลานหลวง แม่เฒ่าปริก เสียงเบาลึกลับ เจ้าหญิง ผมของเจ้าหอมล้ำกว่าน้ำอมฤต แต่หากชายใดครอบครองมัน อาณาจักรผู้นั้นจะเป็นเจ้าเหนือดินแดนทั้งปวง เจ้าหญิงพิมแข ตกใจ จริงหรือแม่เฒ่า หากเป็นเช่นนั้น ข้าควรยกให้เจ้าเมืองไหนดีล่ะ แม่เฒ่าปริกยิ้มมุมปาก สายตาเจ้าเล่ห์ เลือกไม่ได้หรอก เพราะทั้งสี่เมืองต่างจะมาชิงเจ้าในคืนพระจันทร์เต็มดวง และเมื่อถึงวันนั้น ผู้แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะได้เจ้าหญิง แล้วแม่เฒ่าก็หายตัวไป ทิ้งความสงสัยในใจเจ้าหญิง แต่แม่เฒ่าปริกไม่ได้หลอกเจ้าหญิงเพียงผู้เดียว นางแอบแฝงกายไปพบเจ้าเมืองเหนือที่ตั้งค่ายริมป่า แม่เฒ่าปริกกระซิบ เจ้าเมืองเหนือ หากท่านอยากได้เจ้าหญิง รีบยกทัพเข้าเมืองศรีพิมานเสียแต่คืนนี้ เจ้าเมืองใต้ก็เตรียมตีเมืองเช่นกันเพคะ เจ้าเมืองเหนือหน้าเสีย รีบเตรียมอาวุธทันที จากนั้นแม่เฒ่าปริกไปที่ค่ายเจ้าเมืองใต้ แม่เฒ่าปริกหัวเราะเบาๆ เจ้าเมืองเหนือจะตีเมืองศรีพิมานคืนนี้ หากท่านไม่รีบ เจ้าหญิงจะตกเป็นของมัน เจ้าเมืองใต้ตกใจ รีบสั่งทหารเตรียมพร้อม นางหลอกไปเช่นนี้กับเจ้าเมืองออกและเจ้าเมืองตก คืนพระจันทร์เต็มดวงมาถึง เสียงกลองศึกดังทั่วเมือง ทหารเหนือตะวันตกตะโกน ตีก่อน อย่าให้มันแย่งเจ้าหญิง ตายเสียเถิดเจ้าพวกขี้ขลาด เกิดการปะทะกันกลางทุ่ง ไฟลุกทั่ว เสียงม้า เสียงอาวุธ เสียงคนตะโกนระงม เจ้าหญิงพิมแขยืนมองจากหอคอย น้ำตาไหล เจ้าหญิงพิมแขสะอื้น ทั้งหมดนี้เพราะผมของข้าหรือ ข้ากำลังจะกลายเป็นสาเหตุของสงคราม ทันใดนั้น แม่เฒ่าปริกโผล่มาอีกครั้ง แม่เฒ่าปริกหัวเราะเยาะ เจ้าดูสิ สี่เมืองกำลังทำลายกันเอง อีกไม่นานศรีพิมานก็จะไร้เจ้าครองเมือง ข้าจะมายึดที่นี่เสียเอง ฮ่าฮ่า เจ้าหญิงพิมแขตกใจ รู้แล้วว่าแม่เฒ่านี่คือปีศาจจำแลงที่มาหลอกลวง การตัดสินใจครั้งสุดท้าย เจ้าหญิงพิมแขหยิบกรรไกรทองคำจากหีบออกมา ตัดผมยาวดำขลับ ปลิวสยายในสายลม ทันใดนั้น กลิ่นหอมวิเศษหายไปทันที เสียงทหารหยุดชะงัก กลิ่นที่เคยทำให้ใจโลภกลับหายวับไป ทุกคนสับสน หยุดตี หยุดฆ่า เจ้าหญิงพิมแขตะโกนจากหอคอย ข้าตัดผมแล้ว ไม่มีอะไรให้แย่งอีก พอได้แล้ว หากจะสู้ก็เพื่อแผ่นดินนี้ ไม่ใช่ข้าอีกต่อไป แม่เฒ่าปริกกรีดร้อง ร่างบิดเบี้ยวกลายเป็นควันดำหายไปในอากาศ รุ่งสาง สนามรบเงียบสงัด เจ้าเมืองทั้งสี่ลงจากหลังม้า คุกเข่าต่อหน้าพระราชาและเจ้าหญิง พวกข้าถูกปีศาจหลอก พวกข้าขอโทษ เจ้าหญิงพิมแข น้ำตาคลอ ข้าก็หลงเชื่อ นึกว่าผมของข้ามีค่าจริงๆ ทั้งที่สิ่งมีค่าที่สุด คือใจที่สงบ ไม่โลภ บทสรุป เมืองศรีพิมานสงบสุข เจ้าเมืองทั้งสี่กลับไปดูแลประชาชน ไม่คิดรุกรานอีก เจ้าหญิงพิมแข แม้ผมจะสั้น แต่พระสิริโฉมกลับงดงามกว่าเดิม เพราะนางเป็นสัญลักษณ์ของหญิงผู้กล้าหาญและไม่ตกเป็นเหยื่อของความโลภ